หายไปไหนใบหนึ่งวะแจก นับสามสิบใบเลย
ไปเอาหน้ารถมาครบหรือเปล่า
แบงค์พันเลย
นับแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยเปล่ารวมสามสิบหรือเปล่านั่นแหละครบพอดี
โอ้ได้อะไรนะฮอต
ป้านี่เขาเจ๊กแล้วป้า
อืม
จะนับให้เห็นอยู่ว่าใบตรงเนี้ยแหม อ๋อห้าใบครบแล้วเช็คแล้ว
ไม่ใช่มันหายไปใบนึง
แล้วเมื่อกี้ก็นับดูห้าใบ
ไม่ใช่ห้าใบ
ก็คนละห้าละห้านะเด็กอะครบที่นั่นแหละไปตกอยู่ที่รถหรือเปล่า
เออ ไม่ตกก็มันนับตรงนี้
ดูที่ตรงนี้มีหรือเปล่า ไป
ไป
ไปมา
ของขวัญก็ไม่มีแล้วมึงยังได้ของขวัญอีก หลอกจริงๆเนาะ
ไม่ต้องจับนะไม่ต้องจับไม่ได้ลุ้นเลย จบแล้วนะไปจบแล้วเนาะ มีธุรกิจ เอาถุงไปใส่ถังขยะ
เด็ก
ปูล่าไปหมดเปล่า
คืออย่างพวกเราเนี่ยเราหลังจาก
ปูได้ค่าเช่าเยอะนะ
ก็ได้ทำ แต่
แบงค์พัน ยังไงยังไงพ่อก็ต้องแบงค์พัน
ว่าเลย
เขาไม่มีหรอกแบงค์แดงๆเล็กๆอย่างเงี้ย
เออ ก็เห็นว่ามันสีจะได้จำง่าย แต่ถ้าแบงค์ยี่สิบมันน้อยไป นี่ถ้ามันลงเขาไม่ทำนะแบงค์ยี่สิบอ่ะ
ไม่ต้องปาก
ให้ไปแลกให้ทำธุรกรรมทางเงินแล้ว
เออเออเออเนี่ยมันน่าน้อยใจไหมอาอาดู
เออเพราะ เออไม่ได้น้อยใจหรอกก็ไม่
หนูว่าอุตส่าห์ขี่รถไปแลกนะแล้วดูสินะดูทำกับหนู
สองร้อยแลกแปดร้อยเนี่ยมึงเอาไหมไม่แบงค์พัน
พี่จอยพี่จอยให้ให้ไปเถอะจะได้จบหนูรู้สึกผิดมากเลยตอนเนี้ย
ไม่จบ
จะได้ให้เงียบๆไงเหมือนหน้าเหน่เราแล้วเนี่ย
เออ พี่โอ้โหเสียใจมากเลยพี่จ่อยทำกับพี่อย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ว่าจะร่วมงานสองพันกูโดนไปสามพันถ้ากูโดนอีกพันว่าสี่พันแล้วไหนบอกไม่เก็บตังกูไง
หัว
แล้วบอกไม่เก็บตังกูไง
แขก
เออแขกก็แหละแขกเจ็บเยอะเลยจ้ะ
พี่ให้น้องไม่เป็นไร
โอ้เหมือนพระเนาะไม่ขายไม่ให้เช่าแต่แบ่งกันได้ แม่พ่อเขาว่าอะไรนะ เออบูชาได้แก้วนี้จบแล้วงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาแล้วเว้ย
เมื่อกี้แก้วไหนแก้วนี้เหรอ
นะ
ตึงมือ
เราเร่งไงคือเราต้องกินเขาแหละแล้วอย่างเราต้องรักษาภาพพจน์ไม่ได้เข้าใจไหม
ไม่ มีใครรู้เนาะแหม่
แม่งรู้กันทั้งบ้าน รักทุกคนรักเท่ากันแหละแต่ว่าเราเป็นพี่เราก็ต้องเออดูแลให้ทั่วถึงเท่ากัน
ตอนตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่นะ
พอ
นะ
เหรอ
แม่
ชิบหายลงติ๊กต็อกรายการกล้องเลยนะ อนาคตอยู่ที่มึงนะ
ไม่มากูยังไม่กลับ
กูยังไม่มากูยังไม่กลับ
เมียมาป่ะ
เดี๋ยวมาถีบกูหายท้อง ดูคลิปไป นี่ซึม
ก็ถึงถามว่าเมียมาไหม
เออเมียไม่มาเมีย
แม่มา
แต่แม่กูไม่ถีบกูหรอก กูยังไม่มากูยังไม่กลับไม่ต้องมารับกูกลับบ้านเองเอาไลฟ์สดเลยนะเนี่ย เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่งเปิดผับถึงตีสว่างเขาว่างี้อะไรนะไอ้สุขาภิบาลไม่ต้องพูดถึง แต่ไลฟ์สดนี่ก็จะออก YouTube
ถ่ายพี่จ่อยคนเดียวเด้อไม่ต้องถ่ายคนอื่น
พอแล้วกูเพิ่งปลดทหารเรือไปนะ หลวงปู่สงสัยจะปลดร้อยกรีแล้วล่ะตอนนี้ แม่แค่นี้ไปแล้ว มากันวอดวายที่ผายกันแล้วแต่ จะกลับบ้านแล้วตอนนี้ไม่เกี่ยวกับกูแล้ว ไม่มีขว้างแก้วไม่มียิงปืนหมดผมไม่ได้นะ
เอามาป่ะ
มี
ไม่ต้องไม่ต้องถามไม่เลย เดี๋ยวเขาด่า
อุปกรณ์ไม่ใช่โอ้แจ๊คถ้ามึงฟังชีวิตเรื่องราวกูแล้วมึงจะสงสารกู
แบบวันนั้น
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไงนกเยอะเยอะ
ว่าต้องเปิดประตูภาพ
เปิดเปิดเปิดได้ดีที่สุด วงวงสวิงยังไม่ผ่าน
ไปแล้ว
ทำงาน ทำงานให้เต็มที่แล้วเผื่อได้ที่เก่ง
ไม่เคยมา
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
ดูลู ลบหลู่อะไรไม่เคยรักและเคารพก็เลยมา ไปฉาย
จอย จอยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเปิดประตูรั้วให้นะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเนี่ยใครที่มางานเนี่ยปีหน้าเชิญทุกคนนะ
นี่
ต้องไปนะเพราะว่าบันทึกภาพไปแล้วไปไปไป
นี่ครับ
ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกตั้งใจเรียนดีๆแล้วคุณต่อยไม่มีลูกนะระวัง
ยังไม่มีลูก
อืม พี่กิ่งก็ไม่มี ไม่มีหลาน
พี่กิ่งนี่นะ
นี่ที่กลับไปแล้วอะ
นี่พี่กิ่งเอาแล้วนั่งข้างมันไหน อ้าว คนไม่มีลูกนี่มันก็ดีอย่างนะ อะไรมันไม่ต้องคิดเยอะ
ไลฟ์สดเหรอคะ ต้องเก็บยอดนะคะ